สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ Good morning. How are you today? I'm great. Okay. วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันเนาะจากบทที่สามคราวที่แล้วเราขึ้นเรื่องบทที่สามไปใช่ไหมคะ Talking on the telephone ใช่ไหม เราก็ได้รู้เกี่ยวกับคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะคำศัพท์ใน talking on the telephone มีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่งอ่าคำศัพท์คำแรกใครตอบได้บ้างคำศัพท์คำแรกหนึ่งคำว่า department ใช่ไหมคะ department แปลว่าอะไรนะ แผนกใช่ไหมคะสอง extension extension แปลว่าต่อสายภายในใช่ไหมคะ extension number อ่า two six ใช่ไหมคะ ก็คือให้ต่อหมายเลขสองหกอ่าแบบนี้ใช่ไหมคะ หรืออ่า do you know about extension number นะคะ ก็คือคุณรู้เบอร์ภายในองค์กรไหมนะคะ ก็ถ้ารู้ก็ให้ต่อไปในเบอร์นั้นเลยใช่ไหมคะ extension ใช่ไหมคะ คือการต่อสายภายในคำที่สาม international code international code ก็คืออะไรคะ รหัสสากลหรือรหัสนานาชาติ ใช่ไหมคะคำต่อไป transfer I will transfer your call แปลว่าอะไร transfer แปลว่าโอนสายใช่ไหมคะ I will transfer your call ก็แปลว่า ฉันจะโอนสาย ใช่ไหมคะ ฉันจะโอนสายของคุณเนี่ยไปให้กับใครใช่ไหมคะ อย่างเช่น I will transfer your call to Missus อ่า Janet แบบนี้ใช่ไหมคะ คือฉันจะโอนสายของคุณเนี่ยไปให้กับ Miss Janet นะ แบบนี้นะคะ transfer แปลว่าโอนสายคำตอบมานะคะก็คือ company name company name What is your company name? What is your company name? Company name แปลว่า ชื่อบริษัทใช่ไหมคะ ถ้าอาจารย์ถามว่า what is your company name ชื่อบริษัทของคุณคืออะไรใช่ไหม เวลาตอบเราก็ต้องตอบว่า my company name is A B C Cosmetic แบบนี้ใช่ไหมคะอ่าคำต่อไปค่ะ just a moment just a moment just a moment แปลว่า สักครู่ใช่ไหมคะ อย่างเช่น uh, this is Tom calling from A B C Bookstore อ่า นี่ทอมนะ โทรมาจาก A B C Bookstore ใช่ไหมคะ อ่า I would like to speak to Mister อ่า Mister John แบบนี้เนาะอ่าสมมุติว่า This is Tom calling from A B C Bookstore. I would like to speak to Mister John. ฉันทอมนะ โทรมาจากร้านหนังสือ เอ บี ซี ฉันต้องการหรือว่าฉันอยากจะพูดกับ มิสเตอร์ John ใช่ไหมคะ ถ้าเขาอยู่เราก็ต้องบอกว่า just a moment please นะคะ ก็คือรอสักครู่ just a moment please I will transfer your call นี่เห็นไหมมันเชื่อมกัน ใช่ไหมคะ just a moment please I will transfer your call ก็คือรอสักครู่นะคะ ฉันจะโอนสายของคุณไปให้กับมิสเตอร์จอห์นใช่ไหมอ่านะคะ on holiday คำศัพท์ต่อมานะ on holiday on holiday แปลว่า on holiday แปลว่าอะไรคะ วันหยุดใช่ไหมคะอ่านะ on holiday แปลว่าวันหยุด on a business trip on a business trip แปลว่า การเดินทางไปทำธุรกิจใช่ไหมคะ อย่างเช่นถ้าเราบอกว่า uh, in a weekend I will go to I will go to a meeting นะคะ ก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ฉันต้องเดินทางไปไหน meeting ก็คือไปประชุมใช่ไหมคะอ่าแล้วมีโทรศัพท์ดังขึ้นมากลิ้ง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 อ่ะเราก็รับอ่าเราก็สามารถบอกเขาว่า I am on a business trip นะคะ ก็คือตอนเนี้ยฉันเนี่ยกำลังเดินทางไปทำธุรกิจอยู่นะคะคำต่อมาคือ out of the office out of the office ก็คืออยู่ไหม out out แปลว่าออกไปใช่ไหมคะ out of the office ก็คือไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศแปลว่าอะไรคะ ออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ ออกไปข้างนอกอ่ะคำต่อมาค่ะ not at his desk not at his desk ถ้าสมมติว่าเราต้องการอยากจะถามว่า uh, this is this is the uh, this is John desk นี่โต๊ะของจอห์นใช่ไหม เราก็สามารถบอกได้ว่า no not at his desk ใช่ไหม มีคำว่า not ไม่ใช่ใช่ไหมคะอ่าแปลว่า เนี่ยโต๊ะของจอห์นใช่ไหม เราก็บอกว่า no not at his desk ก็คือไม่ใช่ นั่นไม่ใช่โต๊ะของเขานะคะอ่าคำต่อมาค่ะ on another line on another line แปลว่า another แปลว่าอื่นๆ ใช่ไหม line แปลว่าสายหรือว่าเส้นสายใช่ไหมคะ on another line ในที่นี้ถ้าเราใช้ในการ talking on the telephone line ก็แปลว่าสายใช่ไหม on another line แปลว่าติดสายอยู่ ใช่ไหมคะ ติดสายอยู่ อ่า เหล่านี้แหละค่ะ คือคำศัพท์เบื้องต้นที่เราต้องรู้ก่อนที่ เราจะเรียนในเรื่องของ talking on the telephone ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกพวกสำนวนต่างๆ ใช่ไหม สำนวนต่างๆ ก็อย่างเช่น this is จุดจุดจุด calling from อย่างเช่น this is Tom calling from A B C bookstore นี่ทอมนะ โทรมาจาก calling from แปลว่าโทรมาจาก โทรมาจากร้านหนังสือ A B C นะ หรือ could I speak to could I speak to แปลว่า ขอคุยกับ อย่างเช่น could I speak to Missus Janet please ขอคุยกับ Missus Janet หน่อยได้ไหมคะเนี่ยแบบนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าสำนวนที่มันมีความสุภาพมากขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งสำนวนที่เราต้องการอยากจะฝากข้อความใช่ไหม อย่างเช่นคำว่า uh, could I take a message could I take a message แปลว่า ฉันเนี่ยขอจดข้อความให้ฉันเนี่ยจดข้อความคุณไว้ไหม หรือถ้าเราจะร้องขอให้เขาใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า could you take a message could you take a message แปลว่าคุณช่วยจดข้อความให้ฉันหน่อยได้ไหมนะแบบนี้นะคะ ซึ่งเหล่านี้นะคะมันก็จะมีทั้งคำศัพท์แล้วก็สำนวนต่างๆ ที่เราได้เรียนไปในคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของ present continuous นะคะ present continuous ทำไมต้องเรียนเรื่องนี้ เพราะว่า present continuous เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วมันกำลังเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ present continuous เนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะคะ อาจารย์ขอเอาปากกานิดนึงนะคะ present continuous นะคะ ก็คือตัวนี้เนาะอาจารย์ใช้ เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์ใช้สีนะคะอ่ะ present continuous ตัวนี้นะคะ เป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกนะคะ ทัศนคตินะคะ ว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งโครงสร้างของ present continuous เนี่ยนะคะ มันก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือ S บวก verb to be อ่า บวกกับ verb I N G อ่า แบบนี้นะคะ ก็คือ S เนี่ยค่ะ ย่อมาจาก subject subject ที่แปลว่า ประธานใช่ไหมคะ ประธานคืออะไร I you we they he she it ใช่ไหมคะ อ่า subject บวกกับ verb to be verb to be ในที่นี้นะคะ เราจะใช้ is am are นะคะ ใช้ is am are แล้วก็บวกด้วย verb ing verb ing ในที่นี้นะคะ จะต้องเป็น อ่า เป็น verb ที่เป็นกริยาแท้นะคะ ก็คือเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ก็อย่างเช่นพวก eat ที่แปลว่ากินเนาะ call call ที่แปลว่าโทร sit ที่แปลว่านั่ง พวกนี้นะคะ อ่า ยกตัวอย่างเนาะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าในการใช้ แป๊บนึงนะอ่าอ่ะเขาบอกว่าการใช้ present continuous เป็นการบ่งบอกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ประธานบวก verb to be บวก verb ing เนี่ย จะใช้ในการบอกเล่าใช่ไหมคะ แล้วถ้าปฏิเสธล่ะ ปฏิเสธจะทำยังไง ปฏิเสธก็เพียงแค่ทำอะไรคะ ปฏิเสธก็แค่เติมอะไรลงไป เติม not ใช่ไหมคะ ปฏิเสธก็เติม not ไว้ไหน ไว้หลัง verb to be ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ค่อยเติม verb ing ใช่ไหมคะ อ่า แล้วถ้าต้องการที่จะทำเป็น อ่า ต้องการที่จะทำเป็นประโยคคำถามล่ะ เราก็เพียงแค่ทำไมคะ ย้าย verb to be ใช่ไหมคะ มาไว้ข้างหน้าประธาน ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็น verb to be แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วย verb ing นะคะ อ่า โครงสร้างก็จะมีเพียงเท่านี้ละค่ะ แต่เพียงแค่ว่าโครงสร้างหลักๆของ present con ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือตัวนี้เนาะก็คือตัวนี้ อ่า เราจะใช้ตัวนี้กันนะคะ อย่างอื่นเราไม่ต้องไปสนใจนะคะ เราจะใช้เพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียว ที่อาจารย์พูดมานะคะ เพียงแค่ให้นักศึกษาได้รู้ว่า อ๋อ โอเคนะคะ ว่าการใช้ present continuous มันมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี สาม รูปแบบเนาะ บอกเล่า ปฏิเสธ แล้วก็คำถาม แต่ที่เราจะใช้ก็คือใช้เพียงแค่บอกเล่าอย่างเดียวนะคะ ก็คือประธานบวกตามด้วยอะไร verb ing แล้วก็ตามด้วย verb to be ใช่ไหมคะ เออ ไม่ใช่ เอาใหม่ ประธานบวก verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ing ใช่ไหม verb to be คือ is am แล้วก็ are ใช่ไหมคะ ส่วน verb ing ก็คือ verb ช่องที่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ที่เขาบอกว่าใช้ present continuous tense เพื่อบอกว่าคุณเนี่ยโทรมาทำไมใช่ไหมอ่ะ ก็คือ I am calling to speak to Miss Anderson ใช่ไหมคะ แปลว่าอะไร ฉันโทรมาเพื่อจะขอพูดกับ Miss Anderson ใช่ไหมคะ อ่า ดูนะคะ I I เป็นอะไร ประธานใช่ไหมคะ I เป็นประธาน am am เป็นอะไรคะ verb to be ใช่ไหมคะ am เป็น verb to be นะ calling calling ก็คือ verb verb อะไรคะ I N G ใช่ไหม นี่นี่ไง เห็นไหมคะ ตามรูปโครงสร้างประโยคเลย ที่เหลือเป็นส่วนขยายหมดเลยนะคะอ่า I am calling เห็นไหมคะ I am calling เป็นการบ่งบอกว่า ฉันโทรมาเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ ก็คือฉันโทรมา to นะคะ เพื่อ speak to ขอพูด to กับ Miss Anderson ฉันโทรมาเนี่ยเพื่อที่จะขอพูดกับ Miss Anderson นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ we are sponsoring นะคะ we are sponsoring a contest a contest and would like to know if you are interested ก็คือพวกเราเนี่ยนะคะเป็น sponsoring เป็นสปอนเซอร์นั่นแหละนะคะ แต่ในนี้เติม ing ก็แปลว่า ต้องการที่จะเป็นสปอนเซอร์ใช่ไหมคะ สปอนเซอร์ก็คือฝ่ายสนับสนุนฝ่ายอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ก็คือพวกเราเนี่ยต้องการที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับการแข่งขันในครั้งนี้อ่าและอยากทราบว่านะคะ would like to know นะคะ และอยากทราบว่าคุณมีความสนใจไหมอ่าแบบนี้นะคะก็คือเรากำลังสนับสนุนนะคะ การแข่งขันและอยากทราบว่าคุณสนใจจะเข้าร่วมไหมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือการใช้ present continuous tense นะคะจำไว้แค่ตรงนี้นะคะอ่าจำไว้แค่ตรงนี้นะ subject บวก verb to be บวก verb ing นะคะอ่าไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปการใช้ present continuous เพื่อกล่าวคำขอโทษนะคะอ่าการใช้ present continuous เพื่อการขอโทษนะคะ เช่น I'm sorry I'm sorry Missus Anderson is meeting with a client at the moment นะคะ I'm sorry ก็แปลว่าขอโทษแล้วใช่ไหมคะ Miss Anderson Miss Anderson ตรงนี้กลายเป็นประธานละอ่า Miss Anderson นะคะ is is ก็คือ verb to be ใช่ไหมคะ Missus Miss Anderson is meeting เห็นไหมคะ เติม ing อ่า Miss Anderson is meeting with a client at the moment นะแปลว่าขอโทษนะคะ ตอนนี้อ่า Miss Anderson เนี่ยกำลังประชุม with a client client ในที่นี้แปลว่าลูกค้านะคะกำลังประชุมกับลูกค้าอยู่ตอนนี้นะคะอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ unfortunately unfortunately แปลว่าโชคไม่ดีเลยนะคะ unfortunately แปลว่าโชคไม่ดีเลย Peter isn't working in the office today นะคะ Peter อ่ะอันนี้เป็นรูปปฏิเสธแล้วนะ Peter is แล้วก็ตามด้วย not แต่อันนี้ค่ะเขาเขียนในรูปย่อนะคะ อันนี้เขียนในรูปย่อ ถ้ารูปเต็มๆก็จะกลายเป็นอะไรคะ is not ใช่ไหมอ่า Peter isn't อันนี้คืออ่านรูปย่อนะคะ isn't แต่ถ้าอ่านตัวเต็มก็คือ Peter is is not working in the office today ก็คือโชคไม่ดีเลยวันนี้ปีเตอร์ไม่ได้เข้ามาทำงานในออฟฟิศนะคะอ่านะแปลได้ง่ายๆเลยนะคะ การใช้ก็ใช้ง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ would กับ could นะคะสำหรับการขอร้องอย่างสุภาพนะคะทำไมเราต้องขอร้องอย่างสุภาพด้วย เพราะว่า เวลาที่เราคุยโทรศัพท์เนี่ย เราไม่สามารถมองเห็นหน้าตาเราได้ หรือไม่สามารถที่จะมองเห็น body language ที่เราแสดงอาการออกไปใช่ไหมคะ แล้วด้วยน้ำเสียงของเราหนึ่งเราอาจจะเป็นน้ำเสียงที่ห้าว หรือว่าน้ำเสียงที่แบบไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครอะไรเงี้ย แต่ด้วยความแบบด้วยความจริงใจอะเราไม่ได้ต้องการที่จะพูดแบบนั้นอย่างนี้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงหรือเพื่อเป็นการที่จะเพื่อให้การสื่อสารของเราเนี่ยไม่เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดใช่ไหมคะ เราก็ควรจะใช้คำขอร้องที่สุภาพนะคะ การใช้ would กับ could เนี่ยค่ะเป็นการใช้คำที่สุภาพมากนะคะ และเขาบอกว่าการใช้ would you please หรือ could you please เนี่ยค่ะ เป็นการขอร้องให้ช่วยจดบันทึกหรือฝากข้อความไว้ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราโทรไปแล้ว คนที่เราต้องการพูดอยู่ด้วยไม่อยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า could you please เห็นไหมคะ could you please could you please take a message อ่า คุณช่วยจดข้อความให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ หรือคุณช่วยจดข้อความหน่อยให้ฉัน อ่า ให้ฉันหน่อยได้ไหมครับ ใช่ไหมคะ หรือ Would you please นี่ Would you please let him know that I call อ่าช่วยบอกให้เขาหน่อยว่า ช่วยบอกให้เขารู้หน่อยว่าฉันเนี่ยโทรมานะคะอ่าหรืออีกอันหนึ่งก็คือ could you please ask him หรือ could you please ask her to call me back นะคะ ก็คือช่วยบอกให้เธอโทรกลับหาฉันหน่อยได้ไหมครับอ่าแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่คำพวกนี้ค่ะ ผู้ชายเนาะจำเป็นมากที่ต้องใช้เพราะว่าเสียงผู้ชายจะห้าวๆใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้คำว่า could you please ask her to call me back หรือ would you please let me him know that I call หรือ could you please take the message อ่าแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้การฟังหรือว่าน้ำเสียงที่เราฟังเนี่ย มันดูซอฟต์ลง แล้วก็อยากอ่ามีความโอเคฉันจะช่วยเธอนะ ฉันจะบันทึกให้เธอนะ แบบนี้นะคะอ่าต่อไปการพูดแนะนำทางโทรศัพท์ การพูดแนะนำทางโทรศัพท์นะคะ การใช้ this is เหมือนที่อาจารย์พูดไปต้นคลิปใช่ไหมคะ This is Tom calling from ใช่ไหมอ่าเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าการใช้ this is this is แปลว่า นี่คือนะคะ เพื่อเป็นการแนะนำตนเองทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นใครโทรมาจากไหนนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆโทรไปเลย Hello I want to speak to เงี้ยเขาก็จะแบบ who นะคะอ่า who speaking เขาก็ต้องต้องถามกลับใช่ไหมคะ who speaking ใครพูดคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่งั้นเขาก็จะไปบอกกับคนที่คุณต้องการจะพูดด้วยไม่ได้ใช่ไหม อย่างเช่นถ้าสมมติว่าอ่ามีคนโทรมาหาอาจารย์แล้วเขาก็บอกว่า I would like to speak Miss Ratchanok อาจารย์ก็ต้องถามกลับว่า who speaking ใครเป็นคนพูดใช่ไหมคะอ่า who speaking ใครเป็นคนพูดอ่ะ ก็ฉันไม่รู้อ่ะอย่างเงี้ยอ่า ถ้าเราไม่อยากต้องการให้เขาถามนะคะ เราก็แนะนำไปเลยในครั้งเดียวใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่น This is Tom Youngers นะคะ This is Tom Youngers calling to speak with Miss Fuller นะคะ ก็คืออ่านี่ทอมโทรนะ นี่ทอมกำลังโทรโทรอยู่นะ ก็คือนี่ทอมโทรมานะคะ to speak with นะคะก็คือต้องการพูดกับ Miss Fuller ต้องการคุยกับคุณ Fuller นะคะ This is Tom Youngers calling to speak with Miss Fuller นะคะ ก็คือนี่ทอมต้องการอ่าโทรมาเพื่อที่ต้องการอยากจะคุยกับ Miss Fuller นะคะอ่าอันนี้ก็คือการใช้ this is เพื่อเป็นการแนะนำตนเองทางโทรศัพท์นะคะ ต่อไป การใช้ this is แล้วก็จุดๆ speaking นะคะ ก็คือใช้เมื่อคุณรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เป็นการอบอกว่าคุณชื่ออะไร แล้วก็เป็นการบอกชื่อว่าคุณกำลังพูดอยู่นะคะ อย่างเช่น yes this is Tom speaking แบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนเวลาเขาถามอะค่ะ who's speaking Tom speaking หรือ Tom speak นะคะ how may I help you เงี้ย เหมือนถ้าสมมติว่าโทรมาแล้วแล้วเขาไม่ได้พูดแบบนี้นะคะ เหมือนเขารับโทรศัพท์เฉยๆนะคะ เหมือนประมาณว่า hello may I help you นะคะ เราก็บอกว่า yes this is Tom speaking นะคะ แค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคนคนที่เขารับโทรศัพท์เขาไม่ได้พูดว่า may I help you เขาพูดเฉยๆว่า hello hello เหมือนรับโทรศัพท์ hello เราก็ต้องบอก uh, yes this is Tom speaking นะคะอ่าแต่อันเนี้ยค่ะ เป็นการรับโทรศัพท์นะคะ สมมุติว่าคนที่โทรมาเนี่ยรีบมากเลยนะคะอ่ามีคนโทรมาหาอาจารย์ Ratchanok รีบมากเลยอาจารย์ Ratchanok รับ Hello yes this is uh, Ratchanok speaking how may I help you แน่แบบนี้ใช่ไหมคะอ่าสมมติว่ามีคนโทรมา แล้วเรารับ yes this is Ratchanok speaking how may I help you ก็คืออ่านี่ Ratchanok กำลังพูดนะคะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าแบบนี้นะคะอ่าเขาก็จะบอกว่า this อ่า this is Helen Anderson นี่ Helen นะอ่าเราก็จะอ๋ออ๋อโอเคโอเคอ่า what, what about you how may I help you อ่าเราก็จะถามตอบกลับไปว่าอ่ามีอะไรให้ช่วยไหมแล้วเธอล่ะเป็นยังไงหรือเราจะถามแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราแบบเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นอ่าเป็นคนที่เราสนิท แต่ถ้าไม่ได้สนิทล่ะ เราจะทำไงใช่ไหมคะ เราก็ต้องเสนอความช่วยเหลือไปก่อนก็คือ how may I help you แบบนี้ใช่ไหมคะอ่านะคะ อันนี้คือการใช้ this is แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราแล้วเราก็บอกว่า speaking นะคะอ่าต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น practice หรือ exercise ให้กับนักศึกษานะคะ ก็คือให้นักศึกษาเนี่ยอ่านบทสนทนานะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ บทสนทนานะคะเป็น receptionist อ่าอ่ารับโทรศัพท์คุยกับคนที่โทรมาอยู่นะคะ ก็คือ receptionist นะคะ receptionist คือใคร receptionist คือพนักงานต้อนรับใช่ไหมคะ เขารับโทรศัพท์ เขาบอกว่า uh, can I have your name please นี่เขาบอกว่าการใช้ please เนี่ยนะคะ การใช้ please เนี่ยเป็นอะไรที่สุภาพมาก ถึงแม้ว่า ต้นประโยคเราจะพูดไม่สุภาพ แต่ถ้าเราลงท้ายด้วย please เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดู soft แล้วก็อ่อนโยนลงมากเลย อย่างเช่น uh, I would like to know your name please นี่แบบนี้ I would like to know your name please ถึงแม้ว่าคำคำที่เราใช้อ่ะมันจะไม่สุภาพ แต่ถ้าเราลงด้วย please ทันทีนะคะ มันก็จะกลายเป็นสุภาพทันทีเลยนะ มันก็จะกลายเป็นก้ำกึ่ง กึ่งสุภาพนะคะอ่าแต่ถ้าอยากให้สุภาพก็ควรจะใช้ว่า Can I have your name please นะคะ ก็คือฉันขอทราบชื่อคุณหน่อยได้ไหม Yes I am Miss Supari นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็ตอบ Yes I am Miss Supari นะคะ ฉันชื่อสุภารี Receptionist ก็เลยบอกว่า I'm sorry how do you spell that อ่า โทษนะคะ ช่วยสะกดให้หน่อยได้ไหม spell that spell แปลว่ากดใช่อ่าสะกดใช่ไหมคะ How do you spell that ช่วยสะกดให้หน่อยได้ไหม S S U P A R I Supari อ่าคนฟังเมื่อได้ฟังเขาก็จะบอกว่า Thank you Miss Supari I will transfer your call to Mister ต้น เห็นไหมคะ อ่า ขอบคุณค่ะ คุณสุภารี ฉันจะ transfer แปลว่าโอนสายใช่ไหมคะ ฉันจะโอนสายของคุณให้กับ มิสเตอร์ต้นนะคะ อันนี้คือบทสนทนานะคะ ให้นักศึกษานะคะ อ่านบทสนทนาและทำการตอบคำถามนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์จะให้หนูทำก็คือให้อ่าอัดคลิปนะคะ อัดคลิปพูดบทสนทนานะคะ พูดเองเลยนะคะ พูดเองเลยนะ ก็คือทำการแสดงด้วยตัวเราเองเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Can I have your name please? Yes. เวลาเวลาจะแสดงนี่เราต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยนะคะ แต่แต่ไม่ต้องโทรจริงนะคะ หนูว่าเอาขึ้นมา Can I have your name please? Yes, I am Miss Supari. I'm sorry, how do you spell that? S S U P A R I Supari. Thank you, Miss Supari. I will transfer your call to Mister ต้นเน่แบบนี้นะคะ ก็ให้หนูทำการแสดงด้วยตัวของหนูเองเลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็ให้อัดอ่าอัดคลิปเมื่ออัดคลิปเสร็จแล้วนะคะ หนูก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์เนาะอ่าอ่านบทสนทนาอัดคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทำงานค่ะ ตอบคำถาม สี่ ข้อ ง่ายๆมากเลยนะคะ สี่ ข้อเองนะจ๊ะ สี่ ข้อเอง ให้ส่งภายในคาบนะคะ สี่ ข้อเอง ใน สี่ ข้อนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกัน ข้อแรกเขาถามว่า What is the name of the company? อ่า รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วนะคะ Who is caller? เมื่อกี้อาจารย์ไปแล้วใช่ไหม caller แปลว่าใครใช่ไหมคะ What does the receptionist want to do? อ่า What does the receptionist want to do? ก็คือพนักงานต้อนรับเนี่ยต้องการที่จะทำอะไรใช่ไหมคะ และข้อสุดท้ายก็คือ Can she talk the person? Can she talk the person? ได้คุยไหมนะคะอ่าให้หนูทำงานนะคะมีสองอย่างเนาะก็คือหนึ่งอัดคลิป อัดคลิป บทสนทนา อัดคลิปสนทนาด้วยตัวเราเองนะคะทำการแสดงบทบาทสมมุติด้วยตัวเราเองเลย สอง ให้หนูตอบคำถามนะคะ ลงไปในสมุดนะจ๊ะ โอเค สุดท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการดูนะคะคลิปวิดีโอที่อาจารย์ตั้งใจทำให้นะคะ แล้วก็ขอให้หนูตั้งใจทำงานด้วยนะคะ ขอให้ทำงานอย่างมีระเบียบเนาะ See you tomorrow นะคะ บ๊ายบาย.